การเดินทาง
สี
ลงไปตามเส้นทาง ไปสัมผัส ความงดงามของน้ำตกไซเบอร์ ระวังนะครับ
เห็นไหมนี่คืออะไร
รากไม้ รากไม้ ครับลูก นี่ ตอนน้ำดูลูกไม้ดินี่ ดอกไม้ลูกไม้
นี่ลูกไม้เห็นไหม มันเป็นอาหารของสัตว์ไงไอ้กวางเนี่ยมันกำลังกินเห็นไหมเนี่ย เฮ้ยแม่บ้านแม่กินได้ปะเนี่ย
ไม่ได้แม่อย่าไปกินนะพอแล้วลูกเดินต่อเร็ว ระวัดระวังด้วยนะครับ โอ้ ป่าสูงชันมาก ไหนใบเฟิร์นอยู่ไหนลูก
เห็นไหม